เอ้โยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้กับผม biwkun กับในรายการ บี เค เอ็น Caster Game นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่ในเกม Go to Bed นะครับ ก็เป็นเกมจาก Ditch ที่มาแรงอีกเช่นเคยนะครับผมก็ let's go go to the bed โอ้โห ให้ภาพกราฟิกเป็น to the bed โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะ มันก็เป็นกราฟิกแนวนี้นะ มันก็แบบไม่ได้อะไรนะ ผมก็ชอบนะ เฮ้ย เดี๋ยว เกมมันบอกว่า go to the bed เราก็ควรไปที่ bed ไม่ใช่มาที่อื่นไม่ใช่หรอวะ อ๋อ มันให้เรานอนเฉย เดี๋ยว you look the ไม่ไม่ไม่ผมถามว่าให้เราไปดูประตูไหมไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่ใช่ละ ใครเดินวะ มันไม่ใช่ What the fuck อ๋อมันก็หนึ่งเหมือนเดิมอะหรือว่าเราต้องไปสำรวจอะไรก่อน ผมรีบนอนเกิน โอเค คราวนี้ผมจะไม่รีบนอนนะ ผมจะสำรวจก่อนอ่าโอเคนะอันนี้มันก็เป็นบ้านปกติปะยังไม่มืดเลยด้วยซ้ำนะครับ ล็อก ต้องหา ต้องหาอะไรไปเปิดนะอืม ไม่น่าต้องหาอะไรไปเปิด น่าจะต้องปีนหน้าต่างออก โอเค มัน object อะไร สิ่งของไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยว อ๋อ มัน อ๋อ ไม่ใช่ ที่ผมเห็นเป็นฟ้าๆ ไม่ใช่ตอนเช้าเว้ย คือมันเป็นหน้าต่าง เราแค่ปิดหน้าต่างเราก็รอดแล้วผมว่า อ่ะ คราวนี้ลองปิดหน้าต่างนะครับ คราวนี้ผมว่าผมน่าจะรอดแล้วนะ อ๋อ ไม่ใช่ มันหมายถึงล็อกนะครับ ไม่ใช่ไปดู อันนี้ผมผิดเองนะมีเสียงเคาะอ่ะมามาเคาะหน้าต่างนะ เออ That's you arm the home security system ระบบป้องกันบ้าน What คืออะไร Holy shit bro ยังไงก็ไม่รอดครับ มันบังคับตายอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยแม่งเอาอะไรขว้างหน้าต่าง มึงเอาอีกแก Motherfucker เฮ้ยเฮ้กูไม่กลัวหรอกผีแบบมึงอะไอ้สัตว์เฮ้ยมันต้องมีวิธีรอดดิแม่งจะบังคับตายตลอดเลยไงวะ ผมว่าผมก็ทำทุกอย่าง ถ้าผมปฏิเสธอะไร มันมีห้องที่มันล็อกอะครับ อ้าว ลืมเปิดระบบ Security แล้วมันก็ถามว่าเราเปิดหรือยังใช่ไหม เออ ถ้าไม่เปิดก็ไม่มีผลดิ แปลว่าผมนี่เล่นแม่งตามขั้นตอน แต่นี่มันล็อกนะครับ ต้องเอาอะไรไปแงะป่ะ เออ เดี๋ยวขอปิดหน้าต่างก่อน โอ้ บ้านอยู่แถวป่าเลย เฮ้ย มันมีเสียงคนเดินมาวะ เดี๋ยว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  นอนก่อน นี่มันมีเสียงเดินอยู่นะครับ อ่ะ เคาะ เคาะ เนี่ยจะเคาะบ้านวะ ผมทำตามขั้นตอนทุกอย่างแล้วนะ อ่ะ เคาะ เคาะ ระบบ Security System ผมเปิดแล้ว อ่ะ ดูเฮอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ ตำรวจมา โอ้โห ตาย เดี๋ยว อันสุดท้ายมันถามว่าอะไรวะ มันถามว่าอะไรวะ เออ อันสุดท้ายผมไม่รู้ว่ะ ไอ้เชี่ย กุญแจเหรอ เราต้องไม่ไขประตูนั้นเว้ย แต่ผมไม่รู้ว่ามันเอาจากไหน เราต้องหาเอากัน โอ้โห แล้ว แล้วผมจะหาจากไหนอะ เย้ย มันต้องซ่อนไว้ตรงไหนสักที่ดิ นี่นี่นี่ ข้างล่างอะ มันย่อได้ไหมวะ หรือว่าอยู่หลังภาพไม่มี โอ้ มันหาไม่ได้วะ โอ้โห เนี่ย เนี่ย อ๋อ ไม่ใช่ คือผมว่ามันล็อกเว้ย โอเค ผมล็อกก่อนอันนี้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ต้องเปิดระบบ Security ใช่ไหม ปึ๊บ แล้วไงต่อ เอ้ามันกระโดดได้เนี่ย เฮ้ยกระโดดทำไมอ่ะ The fuck bro เฮ้ยมันกระโดดได้วะ อ่ะ อ่ะ คราวนี้ลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ ผมว่าผมทำทุกอย่างเลยนะ Do you lock ผมล็อกแล้ว อ๋อ อ๋อ มันคือประตูหน้าบ้านนะที่มันมาเคาะที่ผมล็อกก่อน เอ้ยไม่ใช่ผมล็อกไอ้นั่นไป ผมปิดหน้าต่างแล้วอ่ะ มันมาเคาะหน้าต่าง เอ่อ you um the home security system อันนี้แปลว่าอะไรผมไม่รู้ มันถามว่าคุณซ่อนในที่มืดหรือเปล่า ไม่นะ เอ๊ะ อันนี้มันถือว่าเราซ่อนไหม เราต้องไปหลบที่อื่นนะ เฮ้ย มันต้องไปหลบตรงไหนวะ มันถามว่าเราซ่อนในที่มืดหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ผมไปดูใน YouTube แล้วว่ามันสามารถหยิบมีดได้เว้ย อ้าว นี่ โอเค อ่า แต่ว่าถ้าหยิบมีดไปมันไม่เห็นจะมีผลอะไรถ้าเรา ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมจะทำครบยังวะ โอเค มึงมา Son of the best เนกา ตำรวจ ตำรวจมา โอเคครับ หวอมา แปลว่าระบบ security นี้ถ้าขึ้นเนี่ยมันจะแจ้งที่สถานีเลยนะ คืนที่สอง subject B what the heck คืออะไรวะ อันแรกคือง่ายสุด เหรอ อ๋อ แล้วทำไมบ้านเราโทรมขึ้น ขอเดานะครับจากเหตุการณ์ครั้งที่แล้วมันทำให้สภาพจิตเราตกหรือเปล่า ไม่ใช่ เราย้ายบ้านเลย โอ้โห แล้วที่นี่ของอะไรเต็มไปหมดเลย เฮ้ย อันนี้อะไรอะห้องใต้ดินปะ โอ้แล้วทำไมมีแต่ขวดวะ อะไรวะเนี่ย อืม ต้องสำรวจก่อนนะ เพราะรอบที่แล้วเราพลาดเยอะมาก มันคืออะไรวะ เนี่ยระบบกระโดดเนี่ยมีไว้ทำไมนะ อืม มีดเหมือนเดิม อืม ล็อก security แล้วไง มันก็หมดแล้วนี่ใช่ไหม ข้างในห้องเราก็ไม่มีอะไรนะ เออ อืม อืม อะไรวะ คุณแน่ใจ ก็ใช่ กูทำหมดแล้ว กูด เอ้า What the hell เฮ้ย กูอ่านไม่ทัน เกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย เอาทำไมเป็นสภาพเนี่ย มันเปลี่ยนคนเว้ย เข้าใจแล้ว มันเป็นเหตุการณ์ แล้วทำไม โอ้โห ฉันต้องออกไปจากที่นี่ อะไรอ่ะ เฮ้ย มึงใครเนี่ยไอสัตว์ เดี๋ยวกุญแจ ชิบหายกูระแวงในชีวิต ทางไหนวะเนี่ย อ๋อ อ๋อ กูไม่อยู่ เฮ้ยมันเป็นเขาวงกต เฮ้ย มันมีคนเดินตามมา What the fuck โอ้โห ชั้นใต้ดิน ฮะ เรานี่แหละที่เป็นคนโรคจิตใช่ไหม เราไม่ปีนหน้าต่างออกไปวะ Yes อะไรวะไม่เข้าใจวะ อะไรอ่ะ เรานี่แหละครับที่เป็นผมว่าเราอ่ะเป็นคนโรคจิตนี่แหละเออโอเคนะครับดูจากท่าแล้วเราคงต้องกลับลงไปใช่ไหม กลับยังไงวะเนี่ยเฮียมองไม่เห็นเลยวะมืดชิบหาย Useful They are out back ฮะ Go to the bed อ้าวหลุดเลยกูกดทัวร์โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ See you again เว้ยพวกหลอนจริงเย้